ขวานะ มือก็ อากาศหนาวทุกคนมือเกิดการแข็งนะคะ กดซิปไม่ได้นะปลดกระดุมไม่ได้นะคะนี่ค่ะในเต็นท์นี้นะ 4-5 คนแอนนี่นอนรถบ้านกับคุณตานะ เราเอารถบ้านมานะคะ ส่วนน้องชายจะนอนในนี้แหละนะคะเพื่อนๆจ้า นี่เลยนะคะเขากำลังทำการเปิดกันทุกคนยังไม่รู้ว่ากดซ้ายกดขวานะ มือก็ อากาศหนาวทุกคนมือเกิดการแข็งนะคะ กดซิปไม่ได้นะปลดกระดุมไม่ได้นะคะนี่มีความอุ่นนะคะ ทุกคนในเต็นท์นี้จะนอนได้ 4-5 คนนะคะทำฟืนข้างในทุกคนนะ มีที่ทำฟืนข้างในฟืนก็นี่เลยจะเตรียมมาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ต้องไปเอามาอีกนะคะแคมฟืนข้างในทุกคนนะ มีที่ทำฟืนข้างในฟืนก็นี่เลยจะเตรียมมาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ต้องไปเอามาอีกนะคะแคมปิ้งกันเนาะก็กรมอุตุไว้ว่าอย่างนั้นค่ะทุกคนเดี๋ยวรอฟังนะพรุ่งนี้หรือคลิปต่อไปก็จะอัปเดตให้ชมกันว่าน้องสโนว์นะคะหิมะจะตกหนักแค่ไหน หรือว่าจะก็ทำการเตรียมฟืนนะคะ แล้วก็ตั้งเต็นท์เนาะแอนมีรถบ้านมาเดี๋ยวถอยรถบ้านมาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงของของแข็งปะทะกับกระจกหน้ารถเนาะประมาณนี้เลยทุกคนนะ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ในเต็นท์นี้นะ 4-5 คนแอนนี่นอนรถบ้านกับคุณตานะ เราเอารถบ้านมานะคะ ส่วนน้องชายจะนอนในนี้แหละนะคะ ในเต็นท์นี้นะ 4-5 คนแอนนี่นอนรถบ้านกับคุณตานะ เราเอารถบ้านมานะคะ ส่วนน้องชายจะนอนในนี้แหละนะคะ วันนี้คือนอนโรงแรมแล้วเรียบร้อยทุกคน <laughs> จองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะแต่แค่มาตั้งเต็นท์ไว้ก่อนนะคะบ่าย 2แล้วทุกคนนะ ลงจากเขานะคะ พักผ่อนได้ เมื่อเช้าตื่นเช้ามากๆ และกลางคืนเกิดอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะนี่เลยจ้ะ กันลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรีวิวข้างในทุกคนนะ มีสโต๊ปข้างในนะคะ มีที่ทำนี่เลยนะคะ เขากำลังทำการเปิดกันทุกคนยังไม่รู้ว่ากดซ้ายกดขนฟืนยังไงนะ คุณตาก็กำลังดีไซน์อยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วก็ลงจากเขาค่ะ วันนี้เสร็จงานแค่นี้นะคะ มีกองฟืนใหญ่ๆทุกคนสำหรับนั่งทานอาหารสำหรับใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในช่วงกลางวันทุกคนนะ นะพรุ่งนี้หรือคลิปต่อไปก็จะอัปเดตให้ชมกัน ว่าน้องสโนว์นะคะ หิมะจะตกหนักแค่ไหน หรือว่าจะก็ทำการเตรียมฟืนนะคะ
Pool villa.
แล้วก็ตั้งเต็นท์ เนาะแอนมีรถ
We need the swimming pool.
บ้านมาเดี๋ยวถอยรถบ้านมาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแค่นี้ยังไม่พอนะ จะต้องเอามาไว้ประมาณ 5-6 เท่าที่มีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้าหนาวสมควรนะคะ หนาวน่าดูเหมือนกันทุกคนนะ เราก็เตรียมการเนาะว่าจะถอยรถมายังไงจะไปวันนี้คือนอนโรงแรมแล้วเรียบร้อยทุกคน <laughs> จองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะแต่แค่มาตั้งเต็นท์ไว้ก่อนนะคะ ในเต็นท์นี้นะ 4-5 คนแอนนี่นอนรถบ้านกับคุณตานะ เราเอารถบ้านมานะคะ ส่วนน้องชายจะนอนในนี้แหละนะคะ อยู่นะคะ นี่ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับมาแคมปิ้งด้วยกันทุกคนคะในเต็นท์นี้นะ 4-5 คนแอนนี่นอนรถบ้านกับคุณตานะ เราเอารถบ้านมานะคะ ส่วนน้องชายจะนอนในนี้แหละนะคะพอสมควรนะคะ หนาวน่าดูเหมือนกันทุกคนนะ เราก็เตรียมการเนาะว่าจะถอยรถมายังไงจะไปพอสมควรนะคะ หนาวน่าดูเหมือนกันทุกคนนะ เราก็เตรียมการเนาะว่าจะถอยรถมายังไงจะไปจะเข้าห้องน้ำยังไงก็ยังมีความกังวลอยู่ทุกคนนี่นะ เป็นไอซี่นะคะทุกคน 32 ฟาเรนไฮต์หนาวพอกับหลานชายกับลูกเขยเนาะจะมี คนตามมาอีกนะคะ เรามาทั้งหมด 8 คนนะคะสำหรับแก๊งของเรานะกลายเป็นฝนซะก่อนก่อนที่จะลงพื้นถึงเรานะ รออัปเดตเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันคลิปถัดไปนะคะปิ้งกันเนาะก็กรมอุตุไว้ว่าอย่างนั้นค่ะทุกคนเดี๋ยวรอฟังหากหิมะจะตกครึ่งหน้าแข้งเลยนะ วันนี้ก็ยังเป็นแบบอากาศอุ่นๆอยู่นะคะ 32 ฟาเรนไฮต์ก็ กับหลานชายกับลูกเขยเนาะจะมี คนตามมาอีกนะคะ เรามาทั้งหมด 8 คนนะคะสำหรับแก๊งของเรานะคล้ายน้ำฝนเลยทุกคน คล้ายๆฝนตกนะคะ แต่ว่าเขาตกลงมาปะทะกับหน้ากระจกรถจะได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะคะ คุณตาบอกว่าลงจากเขาเถอะนะคะนะ กลับบ้านน้องชายทุกคนวันนี้ยายพักในเมืองหนึ่งคืนค่ะ ยังได้นอนที่นอนอุ่นๆนี่เลยนะคะเขากำลังทำการเปิดกันทุกคนยังไม่รู้ว่ากดซ้ายกดผิดแบบ
Yeah, have a life.
slow life นะคะ อันนี้ก็หิมะตกทุกคนนะ แต่ว่าตกน้อยมากๆ ตกลงมาแล้วก็ละลายเป็นน้ำเลยนะคะ คล้ายๆน้ำฝนเลยทุกคน คล้ายๆฝนตกนะคะ แต่ว่าเขาตกลงมาปะทะกับหน้ากระจกรถจะได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะคะ กับหลานชายกับลูกเขยเนาะจะมี คนตามมาอีกนะคะ
Four?
เรามาทั้งหมด
One, two,
8 คนนะคะสำหรับแก๊งของเรานะวันนี้ยังไม่พอนะ
maybe one.
จะต้องเอามาไว้ประมาณ 5-6 เท่าที่มีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้านะแค่นี้ยังไม่พอนะ จะต้องเอามาไว้ประมาณ 5-6 เท่าที่มีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้านะก็ทำการเตรียมฟืนนะคะ
Pool villa.
แล้วก็ตั้งเต็นท์ เนาะแอนมีรถ
We need a swimming pool.
บ้านมาเดี๋ยวถอยรถบ้านมาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ สวัสดีค่ะแอนนี่อินอเมริกาทุกคนพามาชมบรรยากาศบนเขานะคะ เราจะไปแคมปิ้งกันทุกคน ไปใช้ชีวิตหิมะตกปรอยๆทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวแคมปิ้งของหนุ่มๆกันทุกคน อันนี้คือเต็นท์นอนนะคะ คือเต็นท์นอนของหนุ่มๆนะพอสมควรนะคะ หนาวน่าดูเหมือนกันทุกคนนะ เราก็เตรียมการเนาะว่าจะถอยรถมายังไงจะไปแปลกที่เนาะนอนหลับไม่สบายนะคะ เกิดอาการเหนื่อยล้าทุกคนจะเข้าห้องน้ำยังไงก็ยังมีความกังวลอยู่ทุกคนนี่นะ เป็นไอซี่นะคะทุกคน 32 ฟาเรนไฮต์หนาวพะมีความอุ่นนะคะทุกคนในเต็นท์นี้จะนอนได้ 4-5 คนนะคะมีกองฟืนใหญ่ๆทุกคนสำหรับนั่งทานอาหารสำหรับใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในช่วงกลางวันทุกคนนะแค่นี้ยังไม่พอนะ จะต้องเอามาไว้ประมาณ 5-6 เท่าที่มีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้านะขนฟืนยังไงนะ คุณตาก็กำลังดีไซน์อยู่ค่ะเพื่อนๆจ้าเสร็จแล้วก็ลงจากเขาค่ะ วันนี้เสร็จงานแค่นี้นะคะ มีความกังวลว่าจะหนาวไหม จะทานอาหารอะไรจะ อีกรอบนะคะ ว่าเราจะนอนท่ามกลางหิมะหรือว่าสายฝนนะคะ แต่ว่าเต็นท์ของเราก็เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ
Pool villa.
วันนี้มา warm up ร่างกายก่อนมาดูซิมันอากาศมันหนาวหนาวจริงไหมนะ คาดว่าฝนจะตกแรงนะคะ ช่วง 3-4-5 วันที่เรามาแคมป์มีห้องอาบน้ำนะคะ มีห้องน้ำเคลื่อนที่ มีห้องอาบน้ำ <laughs> หนุ่มก็คืออยากจะมาแคมปิ้งแต่ก็ยังก็ทำการเตรียมฟืนนะคะ
Pool villa.
แล้วก็ตั้งเต็นท์ เนาะแอนมีรถ
We need a swimming pool.
บ้านมาเดี๋ยวถอยรถบ้านมาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะอันนี้แค่น้ำจิ้มเองนะคะ อันนี้แค่อากาศดีทุกคนอากาศดีนะคะ ยังไม่หนาวนะ ปกติแล้วจะหนาวมากๆ ก็ทำการเตรียมฟืนนะคะ
Pool villa.
แล้วก็ตั้งเต็นท์ เนาะแอนมีรถ
We need a swimming pool.
บ้านมาเดี๋ยวถอยรถบ้านมาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะนี่เลยนะคะ
Yeah, love and life.
เขากำลังทำการเปิดกันทุกคนยังไม่รู้ว่ากดซ้ายกดขวาสมควรนะคะ หนาวน่าดูเหมือนกันทุกคนนะ เราก็เตรียมการเนาะว่าจะถอยรถมายังไงจะไปหิมะตกปรอยๆทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวแคมปิ้งของหนุ่มๆกันทุกคน อันนี้คือเต็นท์นอนนะคะ คือเต็นท์นอนของหนุ่มๆนะ อีกรอบนะคะว่าเราจะนอนท่ามกลางหิมะหรือว่าสายฝนนะคะ แต่ว่าเต็นท์ของเราก็เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ วันนี้ขวานะ มือก็อากาศหนาวทุกคนมือเกิดการแข็งนะคะ กดซิปไม่ได้นะ ปลดกระดุมไม่ได้นะคะ นี่จะเข้าห้องน้ำยังไงก็ยังมีความกังวลอยู่ทุกคนนี่นะ เป็นไอซี่นะคะทุกคน